สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Property Scout Channel นะคะ วันนี้จะพาทุกคนมาชม Q1 Sukhumvit ค่ะ ไปรับชมกันได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นฟังรายละเอียดโครงการกันคร่าวๆก่อนนะคะ Q1 Sukhumvit ค่ะ เป็นโครงการ High Rise 40 ชั้น มีทั้งหมด 273 ยูนิตค่ะ ในแต่ละชั้นมีเพียงแค่ 11 ยูนิตเท่านั้น ซึ่งให้ความรู้สึกที่เป็น private มากๆค่ะ โดยโครงการที่นี่นะคะ เริ่มต้นที่ 2 ห้องนอนขึ้นไปค่ะ มีทั้ง 2 ห้องนอน 3 ห้องนอน และแบบ Penthouse ค่ะ ที่จอดรถแบบ Fix คันนะคะ แล้วก็อยู่ใกล้ BTS เพียง 0 เมตรค่ะ ในส่วนกลางจะอยู่ที่ชั้น 9 ไปรับชมกันได้เลยค่ะ และนี่ก็คือห้อง 3 ห้องนอนนะคะ เป็นขนาด 203 ตารางเมตรค่ะ แล้วก็มี living area ที่ใหญ่มากค่ะ พร้อมกับ access ไปที่ตรงโต๊ะทานข้าวตรงนั้นได้นะคะ ตรงนี้ค่ะเป็น living area ที่แบบสบายมากเลย ทีวีจอใหญ่ตรงด้านหน้านะคะ แล้วก็มีวิวที่สวยงามฝั่งนี้เลยค่ะ ถัดไปนะคะจะพาไปดูตรงห้องครัวค่ะ ครัวนะคะจะมีตู้เย็นบานใหญ่ค่ะสำหรับคนที่ชอบทำกับข้าวค่ะ นี่นะคะ มี electric stove นะคะ ก็คือของ Siemens ค่ะ แล้วก็มี hood ของ Siemens ค่ะ รวมถึงมี oven ตรงนี้ด้วยนะคะ ที่เป็นของ Siemens เหมือนกันค่ะ ถัดมานะคะ ตรงนี้จะเป็น living area ค่ะ แล้วก็มีระเบียงที่กว้างค่ะ แล้วก็สามารถ enjoy view ตรงนี้ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูที่ระเบียงกันเลยนะคะ ที่นี่ก็จะเป็นวิวของถนน Sukhumvit ค่ะ ก็คือไม่มีตึกบล็อกตรงนี้เลย สามารถ enjoy view ได้กับครอบครัวค่ะ ถัดไปค่ะจะเป็นห้องนอนของ guest room นะคะ ห้องนอนรับแขกนะคะ ก็จะมีวิวเหมือนกันค่ะ แล้วก็มีเตียงที่เป็น king bed แล้วก็มีทีวีค่ะ พร้อมมากเลยสำหรับคนที่มีแขกมาพักบ่อยๆค่ะ รวมถึงห้องน้ำนะคะของห้องรับแขกค่ะ ก็ครบครันค่ะ แล้วก็มีซิงค์แล้วก็มี automatic washlet ตรงนี้ค่ะ แล้วก็มี shower room นะคะ ที่มีฝักบัวใหญ่ค่ะ enjoy view ตอนอาบน้ำได้นะคะ ถัดไปนะคะจะพาไปดูครัวไทยกันค่ะ ตอนนี้เราเห็นแค่ครัวตรงนี้ใช่ไหมคะ แต่นี่คือครัวไทยนะคะ ที่จะอยู่ด้านหลังค่ะ มี Electric Stove แบบ 4 หลุมนะคะ แล้วก็มีซิงค์ค่ะ รวมถึงห้องแต่งตัวสำหรับพี่แม่บ้านนะคะ แล้วก็มีห้องน้ำแล้วก็ห้องนอนอยู่ฝั่งทางนี้ค่ะ พี่แม่บ้านสามารถ enjoy ระเบียงฝั่งด้านนู้นได้เหมือนกันค่ะ ประตูทางเข้านะคะเป็นประตูแยกจากประตูด้านหน้าค่ะ ก็คือทางคุณแม่บ้านนะคะ สามารถเข้ามาทางนี้ได้เลยโดยที่ไม่รบกวนลูกบ้านค่ะ ถัดไปนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูในส่วนของ Master Bedroom กันค่ะ แล้วก็ห้องเก็บรองเท้านะคะสำหรับผู้หญิงและคุณผู้ชายที่มีคอลเลกชันรองเท้าเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ก็คือห้องนี้ที่ภูมิใจนำเสนอมากเลยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นชั้นวางรองเท้านะคะสำหรับคนที่มีคอลเลกชันมากมายค่ะ แล้วก็ห้องนี้นะคะ สามารถเปลี่ยนรองเท้าแล้วก็เดินออกไปได้เลย จะไม่ทำให้พื้นด้านหน้าเปื้อนค่ะ ถัดไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูห้องนอนเล็กกันค่ะ ห้องนอนเล็กนะคะ ตรงนี้ค่ะ ก็มีเตียง king size เหมือนกันค่ะ มีห้องที่กว้างมาก เปรียบเสมือนเป็น one bedroom ของคอนโดทั่วไปนะคะ แต่นี่เป็นแค่ห้องนอนไซส์เล็กของที่นี่ค่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็จะมีพื้นที่สำหรับแต่งหน้าด้วยนะคะ ประดับตกแต่งสวยงามแล้วก็กระจกบานใหญ่ค่ะ ในส่วนของตรงนี้ค่ะ ก็จะมี walk-in wardrobe นะคะ แล้วก็มีห้องน้ำค่ะทางนี้ ฝักบัวขนาดใหญ่เหมือนกันค่ะ ก็คือมีความให้ความรู้สึกเหมือนอาบน้ำกลางสายฝนนะคะ ในส่วนของกระจกนะคะ ตรงนี้ก็สามารถเก็บสกินแคร์ได้ค่ะ นี่ค่ะเล็กๆน้อยๆตรงนี้นะคะ เหมาะสำหรับคุณผู้หญิงที่มีเครื่องสำอางและสกินแคร์เยอะมากมายเลยค่ะ สามารถเก็บได้หมด เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ Master Bedroom กันบ้างนะคะ ในส่วนของ Master Bedroom นี่ภูมิใจนำเสนอมากเลย เพราะว่าพื้นที่กว้างมากๆ แล้วก็มีวิวที่สวยงามมากเลยค่ะ มีทีวีตรงนี้นะคะ แล้วก็มีที่สำหรับทำงานหรือว่าจะเป็นที่แต่งหน้าก็ได้ค่ะ ห้อง type นี้นะคะเป็น King Bed กันทุกห้องเลยค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะมีโซฟาเอาไว้นั่งเล่นค่ะ ชิลๆตรงนี้ค่ะ รวมถึงมีที่เก็บของทางด้านนี้นะคะสำหรับเก็บ Hermes เก็บของแบรนด์เนมทางนี้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของ Walk-in Wardrobe กันเลยนะคะ ตรงนี้ภูมิใจนำเสนอมากคิดว่าถูกใจคุณผู้หญิงคุณผู้ชายหลายคนเลยค่ะ ห้องที่เก็บเสื้อผ้าที่กว้างและใหญ่มากเลยนะคะ แล้วก็สามารถเก็บได้หลากหลายชิ้นมากเลย แล้วก็ออกแบบมาสำหรับใช้งานจริง แล้วก็เก็บของได้จริงค่ะ ในส่วนนี้นะคะก็จะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งค่ะสำหรับท่านผู้หญิงนะคะ แต่ว่าสามารถแต่งตัวแต่งหน้าในมุมนี้ได้หมดเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของห้องน้ำกันเลยนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นในส่วนของ Auto Flush ค่ะ แล้วก็มีห้อง Shower Room ตรงนี้นะคะ ฝักบัวที่ว่าใหญ่แล้วห้องอื่นๆ ตรงนี้ฝักบัวอลังการมากกว่าอีกค่ะ ก็คือเขาติดตั้งฝักบัวนี้ไว้ในเพดานค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ ซิงก์กันค่ะ ตรงนี้ค่ะกว้างใหญ่มากสามารถเก็บของได้เยอะแยะมากมายค่ะ เหมือนเดิมค่ะ สามารถเก็บสกินแคร์ได้นะคะ เล็กๆ น้อยๆค่ะ ในส่วนของ bathtub เป็นจากุซซี่นะคะ ตรงนี้สามารถปรับความร้อน ปรับเย็น แล้วก็สามารถปรับความแรงดันน้ำได้ด้วยค่ะ เพื่อที่จะได้ผ่อนคลายแล้วก็ enjoy view ทางด้านนี้ค่ะ ค่ะ แล้วเราก็มาถึงในช่วงของท้ายคลิปกันแล้วนะคะ ถ้าหากท่านใดสนใจ Ultra Luxury Condo อย่าง Q1 Sukhumvit สามารถติดต่อ Property Scout ได้เลยค่ะ และทุกคนอย่าลืมกดไลค์ and share และ Subscribe ด้วยนะคะ